ไอศกรีมน่าอร่อยจัง ฉันคิดว่าเธอพอได้แล้วล่ะ ดูเหมือนจะมีคนหิวแฮะ ว้าว มีไอศกรีมเพียบเลย ระวังนะบีส ถ้าเธอกินมากเกินไปก็จะปวดท้องเอานะ พวกเขากำลังฉลองวันเกิดของราชินีหิมะ โอ้ไม่ เขากำลังกินไอศครีมทั้งหมดเลยอะ บีสผู้น่าสงสาร ไอศครีมผู้นั้นทำให้เขาไม่สบาย อย่างน้อยราชินีหิมะก็ทำซุปมาให้เขานะ เจ้าหญิงเงือกน้อย วันนี้มันช่างร้อนมากๆ โอ้ ดูนั่น เครื่องกดน้ำดื่มอัตโนมัติ เธอโชคดีมาก คอโร เร็วๆสิ คอโรหิวน้ำมากเลยนะ โอ้ไม่ เครื่องกินเหรียญไปแล้ว นั่นมันไม่ได้ผล คอโร ไม่ คอโร อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมือเข้าไปติดนะ โอ้โอ้ ว้าว เธอโอเคไหม คอโร แน่ล่ะ ตู้กดน้ำใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เสียบปลั๊ก มากดน้ำเย็นๆดื่มกัน อย่าบอกนะว่าเธอไม่มีเหรียญแล้วอ่ะ คอโร เธอต้องไปหาเหรียญ วิ่งออกกำลังกายดีสุดๆ ใช่ไหมซินเดอเรลล่า ไอเดียเจ๋ง การดื่มน้ำหลังออกกำลังกายสำคัญมากๆเลย ว้าว เธอดื่มไปกี่ขวดแล้วนะ อีกขวดซินเดอเรลล่า เธอมีเหรียญเยอะมาก เย้ เร็ว ไปที่ตู้กดน้ำเลย โอ้ไม่ ไม่มีน้ำเหลือเลย ได้ไงอะ เธอไม่ควรจะดื่มน้ำเกลี้ยงตู้นะซินเดอเรลล่า ตอนนี้ไม่มีน้ำให้คอรัลดื่มเลย เธอหิวน้ำสุดๆ นี่ขวดสุดท้าย เธอเก็บไว้เผื่อดื่มทีหลังใช่ไหมซินเดอเรลล่า ว้าว ขอบคุณนะซินเดอเรลล่า หมากฝรั่งน่าอร่อย ว้าว เจ้าชาย เธอเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งเก่งจริงๆ พร้อมนะ ลูกโป่งลูกใหญ่กำลังมา ตั้งสมาธิหน่อย เธอเกือบทำได้แล้ว เก่งมาก ซินเดอเรลล่า เคี้ยวทีเดียวสี่ลูกเลยเหรอ นั่นมันโกงนะ เจ้าชาย หยุด ไม่งั้นเกิดปัญหาใหญ่แน่ๆ โอ้ไม่ เจ้าชายลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเคี้ยวหมากฝรั่งนะ เจ้าชายกำลังตกอยู่ในอันตราย ใจเย็นนะเจ้าชาย อย่าขยับนะ โอ้โอ เจ๋ง เบาะลูกโป่งหมากฝรั่ง โอ้ไม่ เจ้าผึ้งน้อย อย่านะ ฮึบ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  เล่นตั้งเตสนุกจัง ใช่ไหมซินเดอเรลล่า ตาเธอแล้วเจ้าหญิงนิทรา ไกลจังเลย ลุยเลย เธอทำได้ ออโรรา เธอเหนื่อยแล้วหรอ ฮึม เธอต้องออกกำลังกายแล้วล่ะ ซินเดอเรลล่าจะช่วยเธอเอง เธอแข็งแรงมาก ซินเดอเรลล่า ดีมาก ออโรรา เธอมีความพยายามสุดๆไปเลย เฮ้ย นั่นโกงนี่ สู้ๆนะสาวๆ พวกเธอทำได้ หรือไม่ได้แฮะ ได้เวลาของบททดสอบสุดท้าย วิ่งผ่านสิ่งกีดขวาง ไปเลย ออโรรา เธอทำได้ดีมาก เอาเลย ด่านสุดท้ายแล้ว ครั้งนี้เธอทำได้แน่นอน เย้ เธอทำได้ ชนะเลิศ อะไรต่อดี ซินเดอเรลล่า ก็ดีนะ ออโรรา หลังออกกำลังกายอย่างหนัก การพักผ่อนสำคัญมาก ฉันว่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน เธอว่าไหม ซินเดอเรลล่า เธอเป็นอะไรไหม ใช่แล้ว เธอก็ควรได้รับการพักผ่อนเหมือนกัน
Ah.
อย่าส่งเสียงนะ เจ้าหญิงนิทรากำลังนอนหลับอยู่ โอ้ เข้าใจแล้ว เธออยากให้เขาตื่นมาเล่นด้วยใช่ไหม
Hmm.
ไอเดียเจ๋ง เธอต้องตื่นขึ้นมาแน่ๆ เอ้ยนั่นมันไม่มากไปหน่อยเหรอ ฉันคิดว่าเธอต้องใช้อะไรที่มันเสียงดังกว่านี้นะ คิดสิอลิส อะไรจะปลุกเธอได้ ว้าว กลองนั้นใหญ่สุดๆ เธอเป็นมือกลองที่เก่งมากอลิส เธอขยับแล้ว อย่าหยุดตีต่อไป ไม่มีอะไรที่จะปลุกเจ้าหญิงนิทราได้เลยอ่ะ ในที่สุด เจ้าหญิงนิทราตื่นแล้ว นั่นอะไรน่ะ ไม่มีทางอ่ะ โอ้อลิสนอนหลับอย่างมีความสุข วันนี้ช่างเหมาะกับการไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆจริงๆ ลูกบอลนี้มาจากไหนกันนะ เราน่าจะเอามาเล่นด้วยกันนะ ให้ราพันเซลเล่นด้วยสิ ดูสิเขาเอาไปเล่นคนเดียวเลยอะ ราพันเซลเธอวางแผนอะไรอยู่ ร้ายกาจ เดี๋ยวนะโรบิน นั่นไม่ใช่ลูกบอลชายหาด อ้าว นั่นต้องเจ็บมากๆแน่ ในที่สุดก็ได้เล่นแล้ว โอ้ไม่ ราพันเซลกลัวแมงมุมสุดๆไปเลยอะ ทุกคนอย่าตีกันเพื่อแย่งลูกบอลนะ เจ้าหญิงเงือกน้อย เธอกำลังมองหาอะไรอยู่หรอ เธอเจอลูกบอลแล้ว มันเป็นลูกบอลของเจ้าหญิงเงือกน้อยมาตั้งแต่ต้น ทุกคนมาเล่นด้วยกันดีมา เล่นกับเพื่อนสนุกกว่ากันเยอะเลย เธอกำลังเล่นเกมในโทรศัพท์หรอราพันเซล เธอต้องมองทางด้วยสิเวลาเดินน่ะ เธอเอาแต่สนใจโทรศัพท์อย่างเดียวเลย โอ้ไม่ เฮ้ย จะไปไหนน่ะ ว้าว เค้กนั่นดูน่ากินจังเลยเบล ระวังหน่อยราพันเซล ไม่ เลอะเทอะไปหมดเลยอะ ถ้าไม่มีสัญญาณ เธอก็จะเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ หยุดนะราพันเซล เธอจะลงเอยด้วยการเจ็บตัวแน่ๆ โอ้ไม่ อลิสกำลังจะชนกับราพันเซลแล้ว อลิสผู้น่าสงสาร เธอต้องช่วยเขานะราพันเซล ราพันเซลทำเค้กสำหรับทุกคนเลย พวกเธอทุกคนมาเล่นด้วยกันเลยดีมะ พิซซ่าสำหรับวันฮาโลวีนหรอ อลิส ไอเดียเจ๋ง เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมชีสมันลอยอย่างนั้นล่ะ โอ้ไม่ ผีงั้นเหรอ นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ไม่ ผีทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ อ้า แกะสลักฟักทองสำหรับฮาโลวีนหรอ บีส ไม่เอาฟักทองนั้นนะ ราพันเซล คุกกี้พวกนี้ดูน่าอร่อยมาก เธอควบคุมผีด้วยรีโมทตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย ได้เวลากินอาหารกลางวัน คอรัล เธอหิวไหม รอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต๊ะนะ โอ้ เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก น่ารักจัง ชื่ออะไรดีนะ โอ้ เขาบอกว่ากลุบกลุบ อ๋อพนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้ว แล้วเจอกันนะกลุบกลุบ เมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะ โอ้ไม่ เมนูพิเศษของวันนี้คือกลุบกลุบ ทางสะดวกแล้วคอรัล ไปช่วยกลุบกลุบกัน เร็วๆ เร็วๆ รีบหน่อย นี่มันหนักเกินไป เร็ว โรบินกลับมาแล้ว ดูสิ รถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้ น่าเสียดายนะ ถ้าต้องโยนคัพเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไป ตอนนี้เลย ไปจากที่นี่กัน ฉลาดมากคอรัล รถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนี ไม่นะ โรบินขวางทางเอาไว้ เท้าไวมาก เร็ว เขาตามมาติดๆแล้ว ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะ ระวัง คอรัล โอ้ไม่ กลุบกลุบ ราชินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผลไม้ เอราเดี๋ยว อุ๊ปส์ ช้าเกินไป อดทนไว้นะกลุบกลุบเกือบได้แล้ว และนี่คือเมนูพิเศษวันนี้ อืม กลุบกลุบแสนอร่อย แต่ไม่ใช่กลุบกลุบ มองหาขนมอยู่เหรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง อืม ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียว ขั้นตอนต่อไปคืออะไร สโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆ สโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลยอลิส และสาวๆ ตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมาก พวกมันบอกว่ากินฉันเถอะ อลิส อยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่า สโนไวท์ ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นมาสโนไวท์ ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิส